ทีมข่าวทดลองสอบถามรถสี่ล้อแดงที่จอดอยู่บริเวณสถานีขนส่งอาเขตจังหวัดเชียงใหม่ โดยบอกว่าจะเดินทางไปยังถนนนิมมานเหมิน ระยะทางประมาณ หกจุดเจ็ด กิโลเมตรค่ะ ทางคนขับรถก็แจ้งว่ามีค่าบริการคนละ สามสิบ บาท ซึ่งราคานี้ต้องรอผู้โดยสารคนอื่นด้วย แต่ถ้าไม่อยากรอก็ต้องจ่ายค่าบริการแบบเหมา อันนี้ขึ้นอยู่กับการจะตกลงราคากัน ทีมข่าวก็เลยเลือกรอผู้โดยสารคนอื่นค่ะ ก็พบว่าใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมง จึงจะมีผู้โดยสารคนอื่นมาขึ้นรถ รถถึงจะออกได้ ทีนี้ทีมข่าวลองทดลองใช้บริการเรียกรถรับส่งผ่านแอปพลิเคชันกันบ้าง บอกให้มารับที่สถานีขนส่งอาเขต แล้วก็ไปยังจุดหมายปลายทางเดียวกันก็คือถนนนิมมานเหมินนะคะ ในแอปเนี่ยแสดงระยะเวลาการเดินทางประมาณ เก้า นาที พร้อมค่าบริการจำนวน เก้าสิบ บาท ระหว่างนั้นค่ะทีมข่าวได้พูดคุยกับนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษคนหนึ่ง ให้ข้อมูลว่าเคยใช้บริการรถสี่ล้อแดงในจังหวัดเชียงใหม่ประมาณ สองถึงสาม ครั้ง แต่มีข้อจำกัดเรื่องเวลาการเดินทางที่ต้องรอนาน ไม่สามารถกำหนดเวลาได้อย่างแน่นอน รวมไปถึงการสื่อสารนะคะ บางครั้งพูดคุยกับคนขับรถไม่เข้าใจ ทำให้ตัดสินใจมาเลือกใช้บริการรถผ่านแอป เพราะว่าสะดวกสบาย แถมยังสามารถโดยสารได้คนเดียว ไม่ต้องกังวลเรื่องความปลอดภัย เพราะว่ามีระบบติดตามตัวค่ะ
Use Grab a lot, and motorbike is quicker to get to places than to use bus. It's easier because it's on my phone. So I can just order very quickly and easily.
How about the safety?
Safety.
Yeah.
Um, I think because on Grab you are tracked by the app, it feels safe. But also if I am with friends, I feel safe on Red Bus, but maybe not if I am alone.
ทีนี้ลองไปคุยกับคนขับรถแดงอยู่บ้างครับ ตอนนี้เขายอมรับนะครับว่ามีคนเรียกแอปเนี่ยเยอะขึ้นครับ และมีคนใช้บริการรถสี่ล้อแดงลดลง เหตุผลหลักๆ ส่วนหนึ่งก็มาจากพฤติกรรมของคนใช้รถเปลี่ยนครับ ส่วนใหญ่จะเรียกผ่านแอปพลิเคชันนะครับ ส่วนเรื่องของอัตราค่าโดยสารครับ ทางคนขับรถเนี่ยบอกว่าที่ผ่านมามีการกำหนดอัตราเอาไว้นะครับ ถ้าเดินทางอยู่ในพื้นที่วงแหวนรอบที่สอง หรือว่าอยู่ในตัวเมืองเชียงใหม่จะมีค่าบริการคนละ สามสิบ บาทครับ แต่ในบางจุดถ้าเป็นชานเมืองค่อนข้างไกล และช่วงนี้ค่าน้ำมันแพง สามสิบ บาทก็คงไม่ไหวครับ
ที่มันมีข้อขัดแย้งกันระหว่างผู้บริโภคกับรถแดงเนี่ย
อืม
คือระยะหลังๆมันมันมันแย่ลงไปเรื่อยๆ
ครับ
ถ้าสมมุติสามสิบเนี่ยเขาก็ว่าไปถึงกาดหลวงถ้ามันไกลกว่านั้นขอเพิ่มได้ก็ครับเนี่ย
อืม
อาจจะสี่สิบห้าสิบอย่างประมาณนี้
อืมอืมครับ
ในที่นี้ในอาเขตเนี่ยมันมีคิวใหญ่อยู่เขาเลยเป็นคิวอิสระ
อื
คิวใหญ่กับคิวสละเนี่ยมันจะ อ่า แตกต่างกันหน่อย
ครับ
เพิ่นอาจจะได้รอหลายคนอย่างนี้แล้วก็ ถ้าใจร้อนจะไปเลยนี่มันต้องได้เพิ่ม
อืมเพราะว่า
ผู้โดยสารเนี่ยเขาบ่รู้เรื่องไง
อ่าอ่าเพราะว่าถ้าจะออกถ้าจะออกไปเลยนี่คืออย่างน้อยมันต้องเป็นเหมา
ครับ
หลังจากมีกระแสพูดถึงปัญหารถสี่ล้อแดง วันนี้ทางสหกรณ์นครลานนาเดินรถจำกัด ได้หารือแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับ ถึงแนวทางในการการพัฒนาให้บริการ โดยทางสหกรณ์สะท้อนว่าตอนนี้มีรถโดยสารที่ให้บริการผ่านแอปจำนวนมาก แต่ต้นทุนในการให้บริการรถสาธารณะ และรถรับจ้างนั้นสูงกว่ารถที่เรียกผ่านแอปครับ เช่นการต่อภาษีปีละสองครั้ง ตรวจสภาพรถพรบและประกันภัย ทำให้การแข่งขันบริการไม่ได้รับความเป็นธรรม จึงอยากเรียกร้องให้รัฐบาลจัดระเบียบรถผ่านแอป เข้าสู่ระบบให้เหมือนกับรถสาธารณะทั่วไปไม่เลือกปฏิบัติครับ
ฝากช่วยดูแลแก้ไข ระเบียบข้อบังคับ ให้ถูกต้อง กับรถที่ รถแอปพลิเคชันให้ถูกต้องนะครับให้วิ่งในพื้นที่นะอย่างรถ รถส่วนบุคคลให้ถูกต้องนะครับวันนี้ เราในฐานะรถประกอบการนะมีค่าใช้จ่าย นะครับที่มากแต่รถแอปพลิเคชันนะมีน้อย นะครับคือมีภาษีแล้วก็พรบ ส่วนหนึ่งก็ไม่กี่บาทแต่ของเราเป็นหลักหมื่นนะครับการแข่งขันที่ถูกต้องก็คือดึงรถที่ ผิด กฎหมายเข้ามา
จากข้อมูลพบว่าในจังหวัดเชียงใหม่มีรถที่ให้บริการผ่านแอปพลิเคชันประมาณ สามพัน ถึง สี่พัน คัน รถสี่ล้อแดงใน สองพันหนึ่งร้อย คัน แท็กซี่มิเตอร์ หนึ่งร้อย คัน นอกจากนี้ยังมีรถสี่ล้อเหลือง สี่ล้อขาว สี่ล้อเขียว สี่ล้อฟ้า รถตู้รับจ้าง แล้วก็ตุกตุกด้วย ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นทางเลือกที่ผู้โดยสารสามารถเลือกใช้บริการได้ตามความต้องการค่ะ